ว้าว
ให้พี่เขาไปเท่ว่ะ มันไม่โดนขา
น้ำหมดน้ำหมด
ยังไม่ออกจากนครชัยเลยนะ
เออจะไปไหนกันเนี่ย
โอ้ยเราอย่ายอม
เล่นนครชัยได้แล้ว
อย่างนี้เลยเหรอลูก
มวนครับมวนพี่น้อง สวัสดีครับ อันนี้อยู่นครชัยซอยสองนะครับ อันนี้เล่นน้ำกันสงกรานต์วันที่ สิบห้า เมษายนนะครับ การเออสงเล่น สงกรานต์ครับพี่น้องครับ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
บรรยากาศนะครับผมนครชัยซอยสองวัน สิบห้า เมษายนนะครับ สงกรานต์เอาเลยเอาเลยเปียกเปียก บรรยากาศครับสาวสาวสาวเล่นน้ำกันครับ อ่า เล่นน้ำกันจ้ะ เสียงอาจจะเพลงเข้ามานิดนึงครับ อ่า เนี่ยครับบรรยากาศคนเยอะนะวันนี้ วันนี้วันสุดท้าย สิบหกจะไหลหรือเปล่าไม่รู้นะวันนี้วันสุดท้ายแล้วครับเล่นตั้งแต่ สิบสาม เมษายนนะครับ มาได้นะครับนครชัยซอยสอง สี่แยกต้นโพนะครับ บรรยากาศบรรยากาศครับ นี่ เล่นน้ำเล่นน้ำตาแป้งเลย
แป้งน้อย
บรรยากาศครับตอนเย็น
ปะแป้งน้อย
นิ่งเลย
ไม่โดนหัว
เฮ้ยชอบไหม นี่ครับบรรยากาศนะครับตอนเย็นๆมานะครับ ไอ บรรยากาศสี่แยกต้นโพ อามา อ้ายมามาถ้าแป้งสาวๆนะ อ่านี่ครับบรรยากาศครับ เร็ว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 
โอ้ยเบิดเร็ว โอ้ยยังเลย
เจ้าว่าพี่
ว้าวไป
เดี๋ยวเจ้าเจ้าพึ่ง
นะ
น้ำเย็นน้ำแข็งพี่น้องเอ้ย
มีพ่อมีเมียได้ชวนไปใส่
เส้นไปยังไงหมดเจ้าหนึ่งนะ
ชวนไปใส่ ชวนไปใส่
น้ำเย็นน้ำเย็น ครับบรรยากาศครับ โจ้รายการตัวนะครับอยู่ไหนครับตัวนี้ครับ โย่ มาเต้นเต้น อ้าวมาลงแล้วนะเบื่อแล้วเหรอ เบื่อแล้วเหรอ อ่ะลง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  ว้าว
จ้าจ้า
ก็พอดเถอะ
จ่ายให้เขา
ฮะ
เดี๋ยวบอกแล้ว
แบกสร้างมันเป็นร่างมีน้องปลาตัว
อย่ามาเล่นเลย
ทำไมมันเรียนๆด้วยเนี่ย
หกขวดแก้วมัน
เออ
ฟันกันไม่รู้เรื่อง
เออเต้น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 
คนละสาม
อ่ามาคนสวยทาแป้งหน่อยเร็ว
เอา หมดแล้วเอาเร็วๆเอา
เอาล่ะ
ว้าว
ให้พี่เขาไปเท่ป่ะ
ว้าย
เอา เออ อยากมาอยากโดนป่ะแม่ แม่ไปพี่แม่
เย้ เยี่ยมเยี่ยมเสียท็อป เสียท็อปร้านโทรศัพท์นะครับนครชัยซอยสอง
ไม่ตายใช่ป่ะ ไม่ตายเลย ฮะ
โอ้เล่นเมื่อวานคุ้มได้บ่ บรรยากาศครับบรรยากาศ
ไปนี่ เอาตามกัน
สาดแล้ว เอาจักหน่อยก็ได้ดอกมันได้เย็น อุ้ยไปรอจักกับว่ากาศาสตร์เฮ้ยบ่ได้เป็นงานตัว เจ้า
เดี๋ยวไปกาดนะ
ตามาตา ตันตา ตามาเร็ว โจ้ บรรยากาศบรรยากาศพี่น้อง <laughs> ว้าว เด้อ นี่ เอาสาดคนสวยหน่อย คนสวยหน่อยคนสวย <laughs> ข้างๆก็เจ้าทั้งโดน เข้ามาเข้ามา เข้ามา เข้ามาลูกเฮ้ยระวังวัง เฮ้ยรถรถ โอ้ยว่าเห็นกูว่าจอดให้เรียนได้ปะ จ้า เต็มเต็ม ป้า ป้าเอ้ย โอ้ยมันหนาวไอ้เอ้ย เออหนาวกันเรียนตัวมาเรียนเนี่ย หนาวหนาวกันเรียน มาเร็วเร็วหดหดหด รถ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  อ่าอุ้ย จอยมามวนมือสุดท้ายจอยเนี่ย อ้าวเปียกแล้ว ซานต้าอยากเล่นน้ำ ไปดูใกล้ๆสิปะ มาเล่นได้เปล่า <laughs> บรรยากาศนะครับผม เออฮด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  เออ นี่ครับบรรยากาศนะ เล่นน้ำคนสวยหน่อย เมื่อกี้ไม่ได้ดูคนสวย ใครเจ้าเลยนะเจ้ามิตรผู้น่ารักเนาะ ทีนี้ซ้อยมิตรผู้เจ้าน่ารัก เออ เจ้าน่ารักใต้ใต้เจ้าได้ละถ้าคุณมิตรบักเถิกเนาะเบิ่งจะทายบ่ได้จะเบิ่ง
เกียร์มาโหลหน่อย
ไลฟ์สดเหรอ
ไอคลิป YouTube เดี๋ยวเดี๋ยวไลฟ์สดอยู่ เอาละครับมืดค่ำป่านนี้ก็ยังเล่นอยู่นะครับตอนนี้ หกโมงห้าสิบสามนาที จะทุ่มนึงแล้วครับพี่น้อง จะทุ่มนึงแล้วครับ ตอนนี้จะทุ่มนึงแล้วครับผมนครชัยซอยสองครับพี่น้องนะ อันนี้สิบห้าเมษายนสองห้าหกเจ็ดนะครับพี่น้อง อ่าเล่นน้ำกันครับผม เจดาก็ยังสนุกเลยนะ เจดา ไม่เปียกเลยตัวเอง มาสาดมาสาดมาสาด มาเล่นน้ำเล่นน้ำกันครับผม อ่าตอนนี้ทุ่มจะทุ่มหนึ่งแล้วครับ หกโมงห้าสิบสี่นาทีแล้ว คนกำลังเลิกงานตอนนี้ เออเบาๆ อ่ะ ผู้บ่าวมาแท้แป้งเนี่ย มาแท้แป้งเนี่ยผู้บ่าว กำลังเลิกงานครับ ทุ่มหนึ่งครับผม เย้ สาวๆนู่น
ขอน้ำหน่อยขอน้ำหน่อยน้ำหมดแล้วเอาน้ำให้หน่อย เอาน้ำให้หน่อยน้ำหมดถังแล้วขอน้ำในถังหน่อย
น้ำมา
มันไม่โดนถังอ่ะ
น้ำหมดน้ำหมด ไปนะครับเด้อนครชัยซอยสองครับพี่น้อง สิบห้าเมษายนนะครับวันนี้ เออคนก็ออกมาเล่นเยอะนะ นี่ครับ อ่าเล่นน้ำสงกรานต์ครับปีละครั้ง <laughs> มาทางนี้ทางนี้จะได้เปียก เย้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้ เอาสาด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  สาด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  เออ
นี่ยังไม่ออกจากนครไทยเลยนะ
เออจะไปไหนกันเนี่ย
โอ้ยเราอย่ายอม
เล่นนครชัยได้แล้วสนุกเอารอบนครชัยก่อน ที่อื่นไม่เล่นกันหรอกอยู่นี่สนุกสุด อ่า
แป๊บนึง บอกว่าแป๊บ ให้โอกาส ให้โอกาสสาดบ้างค่ะ
โอ้ นี่เอาอะไรเนี่ยมาเนี่ยนะ
มีน้ำคุณละบ่มีน้ำแข็งเลย
โอ้ยขายน้ำแข็งแล้วไม่มีน้ำแข็งเลยเหรอ
โอ้ยไม่ให้โอกาสสาดเลยอะ ก็ปากหมดเลย
น้ำน้ำเยอะน้ำเยอะ
พอยังพอยัง
เย้
อย่างนี้เลยเหรอลูก
มวนครับมวนพี่น้อง เอ้ยยายหนองยายหนองยายหนอง เอ้ <laughs> ป้าน้องป้าน้อง อ้าวเบาๆได้ไม่หนีหรอกลูกค่อยๆ เอาตรงไหนกลัวกลัวอย่างเดียวกลัวเบียร์เปียก <laughs>
หันมานี่ค่ะหมอมาเว้ย
เดี๋ยวมันจืด
จะโดนมันจะโดนใส่อารมณ์เลย เออไข่ให้ได้แล้วไข่ให้เลี้ยง
เจดาเล่นน้ำไม่มีใครสาดเลยนะไปสาดแกหน่อย <laughs> สาดเลยสาดเลย ลุกนานลุกนาน
นี่เราตาใจมากตาใจมาก
เอาใส่กันเองแล้วไอ้เขียว มาแม่มาแม่ โอ้ยมากินเบียร์
เอาเลยเอาเที่ยงคืนเลย
<laughs>
เดี๋ยวลุงพาเล่นยันเที่ยงคืนเลย
เย้
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปทำงานลูก
จะได้รวยรวย
ไปรวยๆนะ
เข้ามาค่อยกลับ ออกไปฝากไม่ได้ มาทำงานลูก
บรรยากาศครับตอนเย็นๆทุ่มหนึ่งนะครับพี่น้องเด้อ <laughs> ครับ ทุ่มหนึ่งแล้วนะครับพี่ทุ่มทุ่มสิบนาทีแล้วครับเดี๋ยวลุงน้อยจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปใหม่นะครับสวัสดีครับกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ลุงน้อยด้วยนะครับ สวัสดีครับเจอกันคลิปใหม่ครับสวัสดีครับ